ความหวังทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างเป็นสุข ความหวังทำให้เรามีเรี่ยวแรงมีกำลังกายกำลังใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไป คนที่สิ้นหวังนั้นจะรู้สึกหมดอาลัยตายอยากจะมีชีวิตอยู่แบบไปวันๆแบบมีร่างกายแต่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าความหวังช่วยหล่อเลี้ยงให้ชีวิตของเราที่ตื่นขึ้นมาในทุกๆวันนั้นรู้สึกมีคุณค่ารู้สึกว่าอยากทำอะไรที่เป็นคุณค่าให้กับตนเองและคนอื่นเรานั้นมีความหวังกันทุกๆคนแต่บางคนก็รู้สึกสิ้นหวังรู้สึกผิดหวังกับชีวิตของตัวเองรู้สึกผิดหวังต่อคนอื่นซึ่งแท้ที่จริงแล้วเขาก็ผิดหวังในตัวเองนั่นเองเพราะสิ่งแวดล้อมภายนอกเหตุการณ์ภายนอกเป็นกระจกเงาสะท้อนเหตุการณ์ภายในหรือโลกภายในของเรานั่นเอง ฉันเองเคยเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกสิ้นหวังรู้สึกผิดหวังกับชีวิตในทุกๆเรื่องของตัวเองเป็นอย่างมาก และฉันก็เกิดจากสิ่งสิ่งนี้เพราะความสิ้นหวังนั้นทำให้เกิดความหวังใหม่ เมื่อเรามีความหวังใหม่เราจะอยากสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปนั่นเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดเพจนี้ขึ้นมาเล่าสู่กันฟังโดยเอมเมขึ้นมาซึ่งนั่นก็ทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายจากชีวิตเปลี่ยนจากคนที่สิ้นหวังและผิดหวังในตนเองผิดหวังกับชีวิตแบบสุดๆมาเป็นคนที่มีความหวังเสมอ ฉันพบว่าเราสามารถที่จะสร้างความหวังขึ้นมาในทุกๆวันได้ด้วยตัวของเราเองเพราะแท้ที่จริงแล้วพลังอำนาจทั้งหมดในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในโลกภายในของตัวเราเอง เมื่อเรารู้สึกไม่มีความหวังเมื่อเรารู้สึกสิ้นหวังนั่นเป็นเพราะว่าเรายังเข้าไม่ถึงจิตใจภายในจิตใจข้างในของตัวเราเองที่มีพลังมากมายอย่างล้นเหลือที่ช่วยดูแลรักเราสนับสนุนเราอยู่ข้างเราเสมอ ในที่นี้ฉันเรียกว่าจักรวาล เราที่ยังไม่รู้จักจักรวาลภายในตัวเองยังไม่รู้จักโลกภายในของตัวเราเองเราก็จะมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมองไม่เห็นความรักจากโลกภายในของตัวเอง เราจึงต้องมาเรียนรู้เราจึงต้องมาฝึกฝนเราจึงต้องมาพัฒนาตนเองในเรื่องของโลกภายในให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นมีความหวังใหม่อยู่เสมอในทุกๆวันเมื่อเราตื่นขึ้นมาด้วยความหวังเราจะมีกำลังกายกำลังใจกำลังที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณที่จะขับเคลื่อนและดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเต็มเปี่ยมไปด้วยการสร้างคุณค่าและประโยชน์ให้กับตนเองและผู้คนรอบข้างของเรา